ครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเกม Assassin's Creed Valhalla กันนะครับ พูดรีวิวก็ไม่ได้สักทีเดียว เอาเป็นว่าเรามาแกะตัวอย่างที่ทาง Ubisoft ปล่อยออกมากันดีกว่า และก่อนที่จะไปรับชมสำหรับใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก หรือยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้นั้นจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ เก้า ยุคที่ชาวไวกิ้งนั้นเดินทางมายังอังกฤษ เราจะได้รับบทเป็นเอวอร์ หัวหน้าของไวกิ้งแห่งเผ่าเรเวน ที่เดินทางมาสู่อังกฤษเพื่อที่จะตั้งรกรากบนดินแดนใหม่แห่งนี้ ส่วนทางด้านของ gameplay นั้นจะเป็นระบบ Open World เหมือนกับ Assassin's Creed ทุกๆภาคที่ผ่านมา ตัวเกมนั้นยังให้อิสระกับเราที่จะท่องเที่ยวไปในโลกของ Assassin ทั้งการสำรวจดินแดนใหม่ๆ การค้นหาสมบัติ หรือการทำศึกกับหมู่บ้านต่างๆ เพื่อที่จะชิงเอาทรัพยากร แต่ก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่เกม Assassin ภาคนี้นั้นจะแตกต่างจากภาคอื่นๆที่ผ่านมา นั่นก็คือระบบชุมชน โดยเนื้อเรื่องหรือภารกิจต่างๆของ Assassin's Creed ภาคนี้นั้นจะดำเนินผ่านหมู่บ้านของไวกิ้งที่เราสร้างขึ้นมา อีกทั้งเรายังสามารถอัปเกรดหรือสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ในชุมชนของเราได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงตีเหล็กที่ใช้สำหรับอัปเกรดอาวุธ หรือร้านสัตว์ที่ใช้ตกแต่งรูปร่างของตัวละครได้ และท่าเรือที่ไว้ใช้สำหรับอัปเกรดเรือของเรา หากเราสามารถอัปเกรดหมู่บ้านของไวกิ้งจนเติบใหญ่ได้ มันก็จะช่วยในการสร้างพันธมิตรหรือช่วยในการขยายอิทธิพลของเผ่าเรเวนได้อย่างมากทีเดียว ส่วนการขยายชนเผ่านั้นมีข้อดียังไง คำตอบง่ายๆเลยครับ การขยายชนเผ่านั้นจะสามารถเปิดเรื่องราวใหม่ๆ และรับภารกิจใหม่ๆได้ นั่นเองครับ ต่อไปคือระบบ skill ระบบ skill นั้นเราจะสามารถอัปเกรด skill ให้เหมาะกับการเล่นของเราได้เหมือนกับภาคที่ผ่านๆมา แต่ทว่ามี skill พิเศษอยู่ ซึ่งเรานั้นจำเป็นต้องตามหาเอาเอง ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่าคัมภีร์แห่งปัญญา โดยเรานั้นอาจจะจำเป็นต้องออกผจญภัยเพื่อตามหาคัมภีร์แห่งปัญญา และใช้มันเพื่อที่จะเรียนรู้ skill ใหม่เพิ่มขึ้นมา และคัมภีร์แห่งปัญญานั้นไม่ใช่สิ่งสิ่งเดียวที่เราควรตามหา เรายังจำเป็นที่จะต้องหาสมบัติหรืออาวุธต่างๆให้กับตัวเองอีกด้วย ตัวอย่างเช่น อาวุธสุดพิเศษอย่างดาบ Excalibur ดาบในตำนานที่มีไว้ให้เราตามหา ต่อไปคือระบบอุปกรณ์นะครับ โดยอาวุธหรือชุดเกราะนั้นจะมีระดับของมันอยู่ โดยระดับแรกนั้นก็คือสีเทา ต่อมาคือสีแดง สีฟ้า และสีทองที่อยู่จุดสูงสุด ต่อไปคือกราฟิกของ Assassin's Creed Valhalla ภาคนี้นะครับ โดยกราฟิกนั้นจะยังไม่แตกต่างจากภาค Odyssey มากนัก อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร และธีมของเกมนั้นจะไปในโทนของสีดำ แนว dark dark มากกว่า อาจจะด้วยเนื้อเรื่องของพวกไวกิ้งนั้นไปในแนวทางของความโหดร้ายป่าเถื่อนและสงคราม ต่อไปคือเพศของตัวละครนะครับ โดยเพศของตัวละครนั้นเราจะสามารถเลือกได้ตอนเริ่มเกม โดยจะมีเพศชายและเพศหญิงให้เราเลือกเหมือนกับภาค Odyssey แต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างนั้นก็คือ เราจะสามารถเปลี่ยนเพศได้ตลอดเวลา หรือเราจะให้เครื่อง Animus เลือกให้ก็ได้นะครับ โดยหากเราเลือกที่จะให้เครื่อง Animus เลือกให้ มันก็จะเลือกตัวละครเพศชายและเพศหญิงตามภารกิจนั้นๆ และสิ่งที่แตกต่างออกไปอีกหนึ่งอย่างก็คือ ระบบเลเวลนั้นจะถูกนำออกไป และถูกแทนที่ด้วยค่าพลังที่เรียกว่า power ต่อไประบบความสัมพันธ์นั้นยังมีอยู่ในภาคนี้ เรายังสามารถสานสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ได้ไม่ว่าจะชายหรือหญิงเหมือนเหมือนกับภาค Odyssey และสุดท้ายนี้เรื่องราวของเกม Assassin's Creed Valhalla นั้นอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดเรื่องราวของไลล่าก็ได้นะครับ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวอย่าง Assassin's Creed Valhalla ที่ทาง Ubisoft ได้ปล่อยออกมา จริงๆ แล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ได้พูดไปในก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเดินทางไปยังแอสการ์ดหรือเชลทามไฮม์ที่เป็นสวรรค์ของเทพปรนำนอร์สและที่อยู่ของยักษ์น้ำแข็งได้ แต่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะมาในตัวเกมเต็ม หรือว่าจะถูกเพิ่มขึ้นมาใน ดี แอล ซี และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่คิดจะเล่นเกมนี้นั้นสามารถสั่งจองไว้ได้แล้วนะครับ โดย Assassin's Creed Valhalla นั้นจะจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกาที่จะถึงนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่าง Assassin's Creed Valhalla สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ